วันนี้เริ่มต้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นวันไหนตอนเช้าหรือว่านะคะ สิ่งทุกการเริ่มต้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรักษาความรู้สึกนี้ให้ดีนะคะ รักษาแบบว่าให้อยู่กับเราตลอดเวลาเลยคือรักษานะคะ คือความกลัวค่ะ ให้เราออกจากความกลัวไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรค่ะนะคะ ทุกเรื่องที่เราจะตัดสินใจคือเราเชื่อมั่นและมั่นใจแล้ว แต่สิ่งหนึ่งนะคะ เราจะทำไม่ได้เลยถ้าเรามีความกลัวค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ชีวิต ครอบครัวทุกอย่างค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีความกลัวเข้ามา นั่นแหละ สิ่งนั้นแหละ เราจะก้าวไปต่อไม่ได้ค่ะทุกคน จงทิ้งความรู้สึกนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าทิ้งแบบปุ๊บปั๊บนะคะ เราก็ฝึกฝึกค่ะ ฝึกค่ะนะคะ ฝึกสั่งตัวเองค่ะว่าเราทำได้ ฝึกสั่งตัวเองว่าเราทำได้ เราเรียนรู้ได้ค่ะนะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ฝึกพูดกับตัวเองค่ะนะคะ เพื่ออะไร เพื่อว่าเราพูดบ่อยๆ จะสร้างให้เรามีความมั่นใจ มีพลังค่ะนะคะ ลองทำดูนะคะ ออกมันค่ะ ออกมันมาเลย ก้าวมันออกจากมาเลย กลัวนะคะ มันจะหยุดยั้งเราค่ะ มาก้าวไปด้วยกันค่ะ <laughs>